สวัสดีค่ะ พบกับรายการพุธนี้มีเรื่องเล่านะคะ หลังจากที่เราห่างหายไปนานนะคะ เราก็กลับมาออกอากาศอีกครั้งหนึ่งในช่องทางใหม่นะคะ ตอนนี้เรามีช่องทางที่ออกอากาศคือเสียงตามสายและ เอ่อช่องทาง แคนดูนะคะ ใครที่ยังไม่รู้นะคะ ตอนนี้สามารถรับชมพวกเราสองคนได้ผ่านทางช่องทางไลน์นะคะ ใน ห้องแอมโลแคนดูนะคะ ซึ่งตอนนี้พวกเราก็กำลังออกอากาศอยู่นะคะ พวกเราสองคนนะคะ สุวัฒน์เบญจเทวันนะคะ แล้วก็นุสรากิจสรางกูลนะคะ อันนี้เป็นโครงการภายใต้สปทนะคะ ที่เราจะมามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะ
ครับใช่ครับ
ของสำนักงานปปงนะคะ แล้วก็ที่หลายๆคนจะเห็นนะคะว่าพวกเราสองคนใส่หน้ากากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสถานการณ์โควิดที่ยังมีความรุนแรงอยู่นะคะ ซึ่งในแต่ละวันก็จะมียอดผู้ติดเชื้อสูงนะคะ แล้วก็ยังไงทางเราสองคนก็ห่วงใยให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะ ใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็เราจะเห็นนะคะว่าเราได้มีการประชาสัมพันธ์ใน แอมโลแคนดู ซึ่งเป็น โปสเตอร์ที่ประชาสัมพันธ์นะคะ กิจกรรมครั้งนี้นะคะ วันนี้พุธนี้มีเรื่องเล่าพุธนี้เราจั่วหัวไว้ว่าเรื่องโลกใบที่สอง เอ๊ะ น่าสงสัยนะคะ โลกใบที่สองคืออะไรคะ
ครับใน อี พี นี้นะครับโลกใบที่สองนั้นก็คืออาชีพเสริมของข้าราชการนะครับแล้วเราลองมาดูกันนะครับว่าอาชีพเสริมของข้าราชการนั้นปัจจุบันนี้มีอาชีพอะไรบ้างครับคุณเจี๊ยบ
อ๋อ เข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้ที่พวกเรา work from home นะคะ แล้วเราก็จะเห็นหลายๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ที่มีหลายๆคนเข้ามาทำอาชีพเสริมนะคะ ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าในฐานะที่เราเป็นข้าราชการ
ข้าราชการนั้นคือโลกใบที่หนึ่งอ่าอาชีพเสริมนั้นเป็นโลกใบที่สอง
อ๋อ อ๋อ โอเคแยกกันใช่ไหมคะคุณสุวัฒน์
นะครับ ใช่ครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราสามารถที่จะทำอาชีพเสริมอะไรได้บ้าง ที่มันไม่ผิดนะคะ
อ่า
ระเบียบนะคะ ก็จะมีอาชีพแรกก็คือขายของออนไลน์นะคะ
อ่า
คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะ
จะเป็นตัวอย่าง
ทุกคนนะคะ ก็อันเนี้ย ก็เป็นช่องทางออนไลน์ที่มีการขายของ ก็จะมีข้อดีหลายอย่างคือ ขายได้ง่ายนะคะแล้วก็เข้าถึงลูกค้ากลุ่มทุกกลุ่มเป้าหมายนะคะ
อ่าครับใช่ครับ
แต่ก็ต้องระวังนิดนึงว่าอย่าให้เป็นเวลาราชการนะคะก็จะเป็นหลังเวลาราชการวันเสาร์อาทิตย์
อาจจะมี อ่าใช่ครับใช่
หรือช่วงเวลาที่หลังเวลาราชการนะคะไม่งั้นจะจะมีประเด็น
อ่า ครับใช่ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็เอ่อก็อาชีพที่สองเนี่ยก็เปิดร้านอาหารหรือว่าทำขนมนะคะ อย่างเช่นเราจะเห็นหลายๆคนที่ทำขนมเข้ามาขายนะคะ ซึ่งเราก็มีช่องทางที่ธงฟ้าที่ หลายๆท่านนะคะ ก็มีขนมมี อะไรมาขายนะคะ อันนี้ก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ช่องทางที่สามนี่คือสร้างเพจนะคะ ขายของเป็นช่องของตัวเองนะคะ
ครับ
อย่างที่เราเห็นหลายๆคนได้แจ้งเกิดเป็นเน็ตไอดอลหรือเป็นยูทูบเบอร์นะคะ
อาใช่
ที่ทำช่องต่างๆผ่านช่องทางนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นช่องทางที่น่าสนใจนะคะ
อา
แล้วก็ในส่วนที่สี่นี่คือการ
เป็นการ์ด
เป็นกาด
อา ตาม
เป็นกาดหรือเหรอคะคุณวัด
เอ่อ บะ ข้าราชการบาง บาง บางท่านนะครับ อาจจะเป็นทหารหรือตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นการ์ด
อืม อ๋อ
คอยดูแลสถานที่ต่าง ๆได้นะครับ ตามอิเวนต์ต่าง
อ๋อ ดิฉันเห็นแล้ว เหมือนที่เราเห็นข่าวนะคะ
ๆอา
ว่าสถานบันเทิงต่างๆ
ต่าง ๆ
ที่มีข่าวว่ากาดอะไรอย่างนี้ก็ อ๋อ นี่คือเป็นถือว่าเป็นอาชีพเสริมได้อย่างหนึ่งนะคะ อ๋อ แล้ว แล้วอีกอันนึงเหรอคะ นักแสดงนี่เป็นได้ด้วยเหรอคะ
นักแสดงนี้เราอาจจะเคยเห็นนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นข้าราชการตำรวจนะครับ ก็จะไปรับบทบาทเป็นตำรวจในละครต่าง
อ๋อ
ๆ นะครับ เพราะเวลานั้นมันจะมีความสมจริงนะครับ เพราะว่าเขารับราชการตำรวจมาอยู่แล้วเนี่ย เขาจะมีคล้าย ๆ กับบุคลิกลักษณะอะไรต่าง ๆ มันจะเป็นตำรวจนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็จะมีความสมจริงมากขึ้นนะครับในการแสดง
อ๋อ ได้ได้คือหรือว่ากิจกรรมที่หกเนี่ยค่ะ ก็ซักอบรีด
อา
นะคะ อาจจะทำที่บ้านหรือเปิดร้านนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ ก็ ก็มีความน่าสนใจที่เราจะเห็นหลายๆอย่าง อาจจะเราอาจจะตั้งเป็นเครื่องซักผ้าแล้วหยอดเหรียญ
อืม
ก็ถือว่าเป็นซักอบรีดนะคะ ก็ ก็น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะคะ อุ๊ย อันที่เจ็ดเนี่ยค่ะ เป็นติวเตอร์ เป็นติวเตอร์นะคะ ก็เป็นอาจจะเป็นอาชีพในฝันหลายๆคนที่มีความรู้มีความสามารถนะคะ แล้วก็มีทักษะในการเผยแพร่เนี่ย ก็สามารถไปเป็นติวเตอร์ได้
อาใช่ครับ
นะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาคือข้าราชการของสำนักงาน ปปง. เราก็มีหลายท่านนะครับไปเป็นติวเตอร์นะครับ
อ
นะครับ โดยเฉพาะติวเตอร์ทางด้านกฎหมายนะครับ
ืม อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็จะเป็นการทบทวนความรู้ไปใน ในตัวด้วยนะครับ
อ๋อ
คือติว ติวให้กับทาง ทางคนที่เข้ามา เข้ามาฟัง ในขณะเดียวกันก็เป็นการทบทวนความรู้ให้กับ
อ๋อ
ต ตนเองนะครับ
ค่ะ อันนี้ใครสนใจนะคะ ที่จะติดต่อติวเตอร์นะคะ ก็แอบไปสืบกันนะคะว่า
อา
ปปงมีใครที่เป็นติวเตอร์บ้างนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อุ๊ยอาชีพที่เจ็ดเนี้ยคือขับแท็กซี่นะคะ
ครับ พวกใช่ครับพวก
สามารถได้
Grab นะครับ
อ๋อ
พวก
อ๋อใช่ค่ะ
อาเป็นขับ Grab นะครับ
เป็นนอกเวลาราชการนะคะแต่ว่าก็อันนี้ก็ต้องแอบห่วงกังวลนิดนิดนึงว่าพักผ่อนจะน้อยนะคะในช่วงตอนที่เรามาทำงานประจำเนี่ย
นอกเวลาราชการนะครับส่วน อาครับใช่ ครับ
อาจจะต้องดูแลเรื่องสุขภาพนิดนึง
ครับใช่ครับใช่
ด้วยนะคะถ้าจะเลือกอาชีพนี้นะคะ แล้วก็อาชีพที่เก้าเนี่ย หลายๆคนในปปง
ครับ
ก็ไปเตรียมตัวกันไว้แล้วนะคะ
ครับมีมีโลกใบที่ สองเป็นอาชีพนี้นะครับ
มีโลกใบที่สองเป็นอาชีพนี้แล้วก็คือทำเกษตรกรรมนะคะ
ครับใช่ครับใช่
ได้ข่าวว่าหลายๆคนมีไร่ มะขามนะคะ
ครับ อา ครับใช่ครับ
ไร่ทุเรียนนะคะ
ครับ ใช่
ก็เดี๋ยวไปสืบกันนะคะว่าใครเป็นเอ่อเจ้าของไร่หรือเป็นนายหัวเป็นเจ้าของฟาร์มอะไรบ้างนะคะเผื่อสนใจจะเตรียมตัวไว้อาชีพนี้เป็นเอ่ออาชีพที่น่าสนใจนะคะว่าถ้าเราทำไว้ตอนนี้เตรียมตัวไว้สำหรับการเกษียณอายุนะคะพอเราเกษียณอายุไปแล้วเราก็สามารถต่อยอดไปได้
ครับ ใช่ครับใช่ ครับ ครับใช่ครับใช่ ครับใช่ แต่ก็ ใช่ครับใช่
นะคะก็คืออาชีพทั้งเก้าอาชีพที่เราพูดถึงเนี่ยค่ะก็เป็นอาชีพที่สามารถทำได้นะคะแล้วก็ย้ำว่าบางอันต้องทำหลังเวลาราชการนะคะ
อืม ใช่ครับใช่
ค่ะแล้วก็เออมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมไหมคะคุณวัด
เอ๊ะ คุณเจี๊ยบครับ แล้วถ้าเกิดไปโลกใบที่ สอง เป็นเด็กเอ็นนี่ได้ไหมครับ
โอ้ย
ช เป็นพวกชงเหล้าเค้าความสุข อะไรอย่างเงี้ยครับ ได้ไหมครับ?
แลดูจะไม่งามนะคะอะไรที่ไม่ดีอย่าหาทำนะคะ
อา
เอาที่เหมาะสมใช่และเราต้องคงความเป็นเกียรติยศของเราไว้ว่า
สุ่ม สุ่มเสี่ยงไปหน่อย อา
เราต้องพึงระลึกเสมอว่า
เราเป็นข้าราชการ
เราเป็นข้าราชการนะคะจริงๆเราต้องพึงระลึกว่าเราเป็นข้าราชการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
อืม ครับใช่
อะไรที่ควรทำเราก็หรืออะไรที่ไม่ควรทำเนี่ยเราต้องเราต้องรักษาเกียรติศักดิ์และศักดิ์ศรีความเป็นข้าราชการของเราไว้ด้วยนะคะอันนั้นอาจจะเป็น
อืมครับใช่
entertain ภายในบ้านให้ลูกให้สามี
อา อย่างงั้นดีกว่า
อันนั้นก็สวมบทบาทได้เพื่อสร้างสีสันนะคะให้กับเอ่อครอบครัวได้มีสีสันบ้างอะนะคะอันนั้น
<chuckles> อา
ก็ไม่ผิดนะคะ
ครับ ครับ และนอกเหนือจากว่าทางข้าราชการบางท่านนะครับ อาจจะมีโลกใบที่ สอง แล้วเนี่ย อาจจะมีใบที่ สาม ใบที่ สี่ ด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าบาง บางท่านเนี่ยอาจจะ บางท่านเนี่ยอาจจะทำ นอกเหนือจากทำขับ Grab แล้วเนี่ย อาจจะมีทำการเกษ ทำเกษตรปลูกต้นไม้
อ๋อ
อะไรอย่างงี้นะครับ ก็มีใบที่สอง ใบที่ สาม ใบที่ สี่ นะครับหลากหลายนะครับ
อ๋ออ๋อ
อาชีพเสริมสามารถทำได้หลากหลายนะครับในในเวลาเดียวกันนะครับ
ทำได้หลากหลาย ค่ะ แต่แต่ไม่ไม่ใช่มีคนที่สามที่สี่ใช่ไหมคะอ๋อไม่ใช่นะคะ
แล้วเราครับ อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอัน อันนั้นเราไม่สนับสนุนนะครับ ครับ แล้วต่อไปนะครับ ก็คือจะเป็นหัวข้อนะครับ เกี่ยวกับข้อควรระวังนะครับ เมื่อ เมื่อทางท่านนะครับ ได้ทำอาชีพเสริมนะครับ ของข้าราชการนะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่า มีข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับ ในการทำอาชีพเสริมของข้าราชการนะครับ
อืม
เรื่องแรกเลยนะครับ เป็นเรื่อง เรื่องใหญ่เลยที่ ที่จะเจอกันเยอะ ก็คือเรื่องประเด็นของเรื่องเวลานะครับ
อืม
เวลาของการ เพราะมันจะอาจจะมีเวลาที่ซ้อนทับกันนะครับระหว่าง
ใช่ค่ะ
เวลาที่เราต้องปฏิบัติราชการนะครับ กับอาชีพเสริมของเรานะครับ บางทีเราเป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อันนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้ซึ่งใน ในประเด็นเรื่องเวลาเนี่ยครับ ก็จะมี ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ก็คือทางก็จะมีระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับ กับเรื่องระยะเวลานะครับ ก็คือประเด็นเรื่องการปฏิบัติการละทิ้งหน้าที่หรือการทอดทิ้งหน้าที่นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ
อืม
ซึ่งในพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ได้บัญญัติเกี่ยวกับเรื่องการละทิ้งหน้าที่ราชการหรือการทอดทิ้งหน้าที่ราชการไว้นะครับ โดยในมาตรา แปดสิบสอง นะครับ บัญญัติไว้ว่าข้าราชการพลเรือนสามัญ สะ ต้องกระทำการ อันเป็นข้อปฏิบัติดังต่อไปนี้ในวงเล็บห้านะครับจะบัญญัติไว้เลยว่า ต้องอุทิศเวลาของตนให้แก่ราชการ
อืม
จะละทิ้งหรือทอดทิ้งหน้าที่ราชการมิได้นะครับก็คือมันก็จะเกี่ยวข้องกันทั้งสามเรื่องเลยคือหนึ่งต้องอุทิศเวลาของตนเองให้กับราชการนะครับสองจะละทิ้งหน้าที่ไม่ได้นะครับ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
สามจะทอดทิ้งหน้าที่ไม่ได้นะครับแล้วเราลองมาดูกันนิดนึงครับว่ามันเกี่ยวกับประเด็นของในเรื่องเวลาเนี่ยแล้วมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับในสามในสามในสามเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ สามประเด็น
คืออันแรกนะครับคือการละทิ้งหน้าที่ราชการนะครับ หมายถึงคือการไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ราชการตามหน้าที่นะครับซึ่งได้แก่การไม่มายังสถานที่ราชการเพื่อปฏิบัติราชการของตนเองนะครับ หรือเพื่อให้ผู้บังคับบัญชามอบหมายงานให้ปฏิบัตินะครับ รวมทั้งการมายังสถานที่ราชการแล้ว แต่ไม่อยู่ปฏิบัติงานละทิ้งไปยังสถานที่อื่นพูดง่ายๆก็คือว่าการละทิ้งหน้าที่ราชการนั้นก็คือการไม่มาตัวไม่มายังสถานที่ทำงานนะครับหรือตัวมาปุ๊บนะครับ
อืมอ๋อค่ะค่ะ
ก็มาแล้วก็ออกไปนะครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็นการละทิ้งหน้าที่ราชการนะครับ
อืม
อาจจะตัวแล้วออกไปไปทำ โลกใบที่สองของตนเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ส่วน อีกประเด็นหนึ่งคือการทอดทิ้งหน้าที่ราชการนะครับ หมายถึงการมาอยู่ในสถานที่ราชการหรือมาปฏิบัติงานแล้วนะครับแต่ไม่สนใจไม่ปฏิบัติ งานตามหน้าที่ที่รับผิดชอบ ปล่อยให้งานค้างๆนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือตัวมาอยู่ที่สถานที่ทำงานแล้วครับ
อ่าฮะ
แต่ไม่ทำอะไรเลยนะครับคือปล่อย
อื ม
ว่างไปเฉยๆนะครับอันนี้ก็จะ
อืม
ถือว่าเป็นการทอดทิ้งหน้าที่ราชการนะครับ
อืมฮึอืมฮึ
ซึ่ง ตัวมาอยู่ที่สถานที่ราชการปุ๊บแต่อาจจะไป มัวแต่ไปทำ
ไปตอบไลน์สั่งลูกค้ารับออเดอร์
งานอ่า อ่านะครับ สาวอ่ารับออเดอร์อะไรต่างๆหรือเปล่านะครับไลฟ์สดขายสินค้าอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นก็คือจะเป็นการทอดทิ้งหน้าที่ราชการนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ประเด็นที่สามนะครับเกี่ยวกับการอุทิศเวลาของตนให้แก่ราชการนะครับ นะครับอันนี้ก็คือ จะต้องอุทิศหรือสละเวลาการปฏิบัติ สละเวลาทั้งหมดนะครับแก่การปฏิบัติราชการนะครับตามที่ทางราชการต้องการนะครับ อันนี้ยังนอกอันนี้ยังรวมทั้งนอกเหนือระยะเวลาการปฏิบัติหน้าที่ราชการปกติด้วยนะครับถ้าในกรณีที่ทางราชการเนี่ย
อืม
มีงานเร่งด่วนนะครับที่มอบหมายให้กับเจ้าหน้าที่รายนั้นๆต้องปฏิบัตินะครับ
อืม ค่ะเราต้องพร้อมเสมอ
อ่าต้องพร้อมเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่านจะไปมีโลกใบที่สองก็ได้นะครับแต่เวลาถ้าเกิดทางราชการมีงานอะไรเร่งด่วนพิเศษมอบมอบหมายให้ท่านต้องปฏิบัตินอกเหนือจากเวลาราชการท่านก็ต้องพร้อมปฏิบัตินะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
จะอ้างว่านอกเวลาราชการไม่ได้นะครับนะครับเพราะว่าเราต้องเป็นข้าราชการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ไม่ได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ค่ะ
นะครับตรงส่วนนี้นะครับ อ่าซึ่งแล้วถ้าเกิด มันมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับทอดทิ้งหน้าที่หรือว่าละทิ้งหน้าที่แล้วนะครับ อันนี้นะครับก็อาจจะไป อาจจะเป็นการกระทำความผิดวินัยร้ายแรงได้นะครับตรงตรงส่วนนี้นะครับซึ่งก็ต้องไปดูนะครับว่า
อืม ใช่
ว่าเอ่อได้ได้กระทำถึงขนาดไหนนะครับ อย่างเงี้ยนะครับว่า นะครับ ส่วน เรื่องถัดไปนะครับที่ข้าราชการที่ ข้อควรระวังในการทำอาชีพเสริมของข้าราชการนะครับนะครับ เรื่องที่สองนะครับคือเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เรื่องการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวกับผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับ
อือฮึ
ตรงส่วนนี้นะครับ เพราะว่า บาง บางอาชีพ บางโลกใบที่สองบางบางโลกเนี่ยบางทีมันมันหมิ่นเหม่ครับมันมันคาบเกี่ยวกันกับ
ใช่ ใช่ ๆ
อำนาจหน้าที่ของข้าราชการท่านนั้นๆนะครับอันนี้ก็ต้องคอย
อืม เผื่อเราจะไปเอื้อประโยชน์
ใช่ เอื้อประโยชน์ได้ไปเอื้อประโยชน์กับลูกค้าเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ อืมใช่ๆ
ต้องต้องต้องคอยระวังนิดนึงนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้นะครับก็มี ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ มาตราสามมาตราแปดสิบสามวงเล็บหกนะครับ ก็ เลยได้บัญญัติไว้ครับว่า ข้าราชการพลเรือนสามัญเนี่ยนะครับ จะต้องไม่เป็นกรรมการผู้จัดการ
อือฮึ
หรือผู้จัดการนะครับ
อือฮึ
หรือตำแหน่งอื่นใดที่มีลักษณะงานคล้ายคลึงนะครับ กันในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทนั้นนะครับ อันนี้แหละครับก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้มีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ
อือฮึ
หรือความขัดกันของ ผลประโยชน์ส่วนตัวกับผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราไปเป็นกรรมการ
อืม
ผู้จัดการในบริษัทหนึ่งๆนะครับ
ค่ะ
มายื่นประมูลงานกับทางราชการ
อืม
ในหน่วยงานที่เราสังกัดอยู่มันก็
มันก็ใช่ค่ะใช่
ยังไงยังไงอยู่นะครับ มันก็จะมีผลประโยชน์
ซึ่งอันเนี้ยก็
คาบเกี่ยว
ก็มีการดำเนินคดีในเรื่องเนี้ย่
ใช
ไปหลาย
ครับ
ๆ หน่วยงานใช่ไหมคะ
หลายๆหน่วยงานแล้วนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ
ใช่ก็ต้อง อันนี้พึงระวังอย่างยิ่งนะคะใช่
พึงระวังใช่ครับใช่ กฎหมายก็เลยก็เลยต้องมี เราเป็นข้าราชการพลเรือนก็เลยต้องมี หลักที่ หลักเกณฑ์กลางนะครับที่ที่เพื่อในการอยู่ร่วมกันนะครับ ก็เลยกฎหมายก็เลยได้บัญญัติไว้นะครับตรงส่วนนี้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องที่สามนะครับ เรื่อง อันนี้จะเป็น พูดในภาพรวมเลยนะครับ ก็คือเกี่ยวกับการห้ามนำทรัพยากรของทางราชการไปใช้ในการทำมาหากิน
อืม
โลกใบที่สองของแต่ละท่านนะครับ
อือฮึ ๆ
ทรัพยากรของทางราชการนี้อะไรบ้างครับ
ก็คอมพิวเตอร์
อ่าครับ
โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กอะไรต่างๆอ่า
ที่เรานำกลับบ้านใช่ไหมคะ
ครับนะครับพวกเครื่องบางทีถ้าเกิดเราไปเป็นข้าราชการอยู่ทางโยธาก็อาจจะมีเครื่องจักรเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะครับ
อ๋อใช่ๆ
นะครับตรงส่วนนั้นนะครับหรือว่าเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานอย่างที่ทางคุณเจี๊ยบได้
ๆ
ได้กล่าวไปนะครับพวกปรินเตอร์กระดาษอะไรต่างๆนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ตรงส่วนนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ทรัพยากรของทางราชการนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือทรัพยากรเรื่องเวลาครับ ซึ่ง
อืม
ซึ่งก็จะคาบเกี่ยวกับประเด็นที่หนึ่งที่ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ
ใช่
ก็คือทรัพยากร เรื่องเวลานะครับ ซึ่ง ซึ่งตรงส่วนนี้นะครับข้าราชการต่างๆนะครับ ก็ต้องพึงระวังไว้นะครับ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากนี้อีกอย่างหนึ่งคือในยุคปัจจุบันนี้นะครับ จะเป็นยุคของโลกข้อมูล
ใช
ข่าวสารนะครั่บ เพราะฉะนั้นทรัพยากรที่สำคัญของทางราชการนะครับ ก็คือทรัพยากรข้อมูลครับ
อ้อ อันนี้สำคัญมากสำคัญมากค่ะใช่
อ่าทรัพยากรใช่ครับนะครับสำคัญมากครับเพราะว่าบาง
สำคัญมาก
บางข้อมูลบางเรื่องเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่มีเป็นความลับนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่มีผลกระทบกับส่วนรวมนะครับ
เป็นความลับ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ถ้าเกิดข้าราชการท่านนั้นเนี่ยรับทราบข้อมูลนั้น แล้วก็เอาข้อมูลนั้นเนี่ยไปแสวงหาประโยชน์กับตนเองนะครับตรงส่วนนี้มันก็ต้องพึงระวังนะครับ
ไปหาประโยชน์ ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนนี้
อันนี้
นะครับ
นะคะ อันนี้ต้องพึงระวังอย่างยิ่ง
อ่านะครับ
และต้องพึงระลึกถึงไว้เสมอว่าในโลกปัจจุบันนะคะ ทุกคนมีโทรศัพท์ มีกล้อง
อ่าใช่
มีกล้องในโทรศัพท์ที่มีคุณภาพมาก
ครับ ครับ
อย่าคิดว่า เออ ใครจะไม่รู้ไม่เห็นนะคะ
ครับใช่ครับ
ท่านอาจจะโดนแอบถ่าย
อ่า
แล้วไปโชว์ ไปแชร์ลงในโลกโซเชียลที่หลายๆคนที่เราเห็นเป็นข่าว
อ่าครับใช่ เป็นปะอ่าใช่ครับใช่
นะคะ ก็เราต้องพึงระวังแล้วก็ เอ่อ แบบระวังอย่างยิ่งเลยใน ในส่วนนี้นะคะ แล้วพึงระลึกถึงเสมอว่าไม่ ไม่มีใครรู้ใครเห็นเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้อ่าครับ
นะคะเราต้องพึงระวัง แล้วก็เราจะมาบอกที่หลังว่ารู้เท่าไม่ถึงการที่เราได้ยินบ่อยๆซึ่งก็อาจจะใช้คำนี้ไม่ได้นะคะถ้ามันเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะคะ
อ่า อ่าครับ ฟังไม่ขึ้น ครับใช่ นะครับ
ค่ะ แล้วก็
ต่อไป
เอ่อ
อ่านะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ
อ่าค่ะ เรามีการร่วมสนุกท้ายรายการนะคะค่ะ
มาถึง อ่ามีร่วมสนุกท้ายรายการของเรานะครับทุก
ในในทุกครั้ง
อย่างทุกทักทุกๆ อี พี ที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นการร่วมตอบคำถามชิงรางวัลนะครับคำถามอาจเอ่อรางวัลอาจจะเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับแต่นี้เราก็
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ จากจากท่านผู้บริหารใจดีนะคะ
เพื่อใช่จากท่านผู้บริหารใจดีนะครับเพื่ออันนี้ก็เรามุ่งเน้นเพื่อการมีส่วนร่วมนะครับการมีส่วนร่วมนะครับโดยกติกาของเราก็ก็คือขอท่านที่ตอบถูกสามท่านแรกนะครับ
ผ่านช่องทาง
โดยตอบ อ่าผ่านผ่านช่องทาง แอมโลแคนดูนะครับ
Hello Can Do ที่
แอมโลแคนดูเท่านั้นนะครับโดยเมื่อสามท่านสามท่านแรกที่ตอบถูกนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่สปทก็จะนัดวันเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อไปรับของรางวัลกับทางท่านผู้บริหารนะครับอาจจะอาจจะไม่ใช่เป็นวันนี้หรืออาจจะเป็นวันอื่นอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ทางสปทก็จะประสานกับทางท่านอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะให้มารับ ของรางวัล ใช่ เป็น ใช่ใช่ค่ะ ได้ ค่ะ
แล้วคำถามนะครับ
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ที่เป็นครั้งแรกในช่องทางใหม่นะคะ เป็นคำถามอะไรคะคุณวัด
ครับคำถามของเราตามคอนเซ็ปต์เดิมเลยนะครับง่ายๆครับคำถามของเราจะง่ายนะครับก็คือขอขอขอถามว่าโลกใบที่สองใน อี พี นี้คืออะไรนะครับโลกใบที่สองใน อี พี นี้คืออะไรนะครับสามารถพิมพ์ตอบมาได้เลยนะครับใน
ค่ะ ตอบได้เลยในแคนดูตอนนี้เลยนะคะ
แอมโลแคนดู
สามารถตอบได้เลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ หลังจากที่การออกอากาศครั้งนี้นะคะ ใน อี พี นี้ในช่องทาง แอมโลแคนดู เนี่ย เราก็จะมีทุกพุธนะคะ ก็จะมาพบกับพวกเราสองคนนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวปปงนะคะ ได้เข้ามารับชมในทุกพุธ
ครับ
นะคะ ในช่องทาง แอมโลแคนดูนะคะ
แอนดูอ่าครับ
เรา เราก็จะมาพบกับพวกเราสองคน เราจะมีเอ่อสาระน่ารู้ มีเรื่องเล่าเก็บความรู้เกี่ยวกับเรื่องการต่อต้านการทุจริตนะคะ
ครับใช่ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเป็นนโยบาย นโยบายหลักของ
ท่านผู้บริหารนะครับ
ท่านผู้ท่านรักษาการ
ครับ
เลขาธิการด้วยนะคะว่า
ครับครับ
อันเนี้ยเป็นนโยบายว่าเราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแล
อ่าครับ
ไม่ให้บ้านปปงของเราหรือพี่น้องแอมโลของเรากระทำความผิดเรื่องในการทุจริตนะคะ
ครับ ครับครับแล้วก็ก่อนจะจบรายการนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสออีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับในเรื่องสถานที่ต่างๆนะครับในส่วนนี้นะครับก่อนนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมผ่านทางเสียงตามสายหรือว่าผ่านทาง
ค่ะ ค่ะ
ไลน์ แอมโล Can Do นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับใน อี พี ต่อไปนะครับว่าเราจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอนะครับเล่าสู่กันฟังเรื่องอะไรบ้างนะครับและก่อนจากกันนะครับเราก็จะมีเพลงปิดท้ายรายการนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่ง
ฝากเพลง
ฝากเพลงนะครับซึ่งทางถ้าท่านผู้ชมที่ชมผ่านแอมโลทางชมผ่าน แอมโล Can Do นะครับก็
อาจจะ
สามารถกดเพลงได้นะครับในปุ่มที่เราส่งไปให้นะครับท่านก็สามารถฟังเพลงไปพร้อมๆกันกับทางเสียงตามสายได้นะครับ
ฟังเพลงไป ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับเพลงของเราก็คือเพลงอะไรครับคุณเจี๊ยบ
ก็ เปลี่ยนได้ไหมนะคะ จากศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ครับครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ด้วยความห่วงใยนะคะ ดูแลทุกทุกคนดูแลตัวเองนะคะ ใส่หน้ากากล้างมือนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ
ทางชีวิตยังอีกยาวไกล อุปสรรคทั้งหลายต้องเจอ สิ่งเลว ราย อย่าให้ครอบงำเธอเพราะเธอต้องมีชีวิตที่งดงาม หากเธอนั้น เดินผิดพลาดไป จำเอาไว้ว่ายังมีวิธี เปลี่ยนชีวิต กลับมาในทางที่ดีตั้งแต่ตอนนี้ยังไม่สายเกิน เปลี่ยนได้ไหม เมื่อคิดทำสิ่งดีๆยิ่งในศักดิ์ศรี ที่เราจะไม่ช่อชน อยากให้รู้ ว่าคนทำดีมีค่าในทุกสังคม แม้ไม่มีใครสน สวรรค์เบื้องบนก็เห็นเอง หากเพียงคิดจะทำผิดเรื่องใดยังไม่สายที่เธอคงต้องตรอง ผิดเพียงครั้ง ใครคงจะเมินไม่มองความมันมองจะครองใจเธอ เปลี่ยนได้ไหม เมื่อคิดทำสิ่งดีๆ ยิ่งในศักดิ์ศรี ที่เราจะไม่ช่อชน อยากให้รู้ ว่าคนทำดีมีค่าในทุกสังคม แม้ไม่มีใครสน สวรรค์เบื้องบนก็เห็นเอง แม้ไม่มีใครสน สวรรค์เบื้องบนก็เห็นเอง